จ้างเท่าไรผมก็ไม่ชก ซุปเปอร์บอนพูดเองไม่ต่อยกับนักมวยรุ่นพี่รายนี้แน่นอน กลายเป็นประเด็นที่แฟนมวยให้ความสนใจหลังมีข่าวในโลกออนไลน์ว่าซุปเปอร์บอนแชมป์โลกวันคิก boxing รุ่นเฟเธอร์เวท จะไม่มีทางขึ้นชกกับบัวขาวบัญชาเมฆนักชกรุ่นพี่อย่างแน่นอน โดยนักชกวัย สามสิบห้า ปีเคยอยู่ร่วมชายคาเดียวกับดำ ดอทคอม ยอดมวยดังชาวไทย แถมใช้สีเสื้อบัญชาเมฆมานานหลายปีนอกจากนี้ยังอยู่ในรุ่นพิกัดน้ำหนักเดียวกันทำให้มีแฟนมวยหลายรายอยากเห็นเจ้าตัวขึ้นสังเวียนฟาดปากกันแบบจริงจัง ซึ่งสนุกสปอร์ตได้มีโอกาสพบกับซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ก่อนจะได้สอบถามถึงเรื่องดังกล่าวว่าความจริงเป็นอย่างไร และมีสาเหตุมาจากอะไร ถาม มันมีข่าวมาว่าเราสนิทกับพี่บัวขาวถ้ามีคนมาจ้างชกจะไม่ชกด้วย ตอบ จริงครับพี่บัวเป็นคนหนึ่งที่ผมจะไม่ชกด้วย ถาม มันมีเหตุผลอะไร ตอบ ผมเหมือนลูกศิษย์มากกว่าผมอยู่กับพี่บัวมาตั้งแต่ผมอายุ ยี่สิบ กว่าๆผมได้เรียนรู้อะไรจากพี่บัวเยอะมาก ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีพี่บัวก็ไม่มีผมวันนี้ ซึ่งเป็นคนเดียวที่จะไม่ชกด้วยแน่นอน ถาม ไม่ว่าจะจ้างเท่าไหร่ก็ไม่ชก ตอบ ไม่ชกครับไม่ชก สำหรับซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์จะขึ้นสังเวียนพบกับมาซาอากิ โนอิรินักชกชาวญี่ปุ่น ที่สังเวียนอาริอาเกะ อารีนากรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ในศึกใหญ่วัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้